สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราจะทำสดุดีบทที่ แปดสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงสิบนะครับ สดุดีบทที่ แปดสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงสิบ นะครับ ในหัวข้อเรื่องของ เอ่อ คำอธิษฐานขอพระเจ้าทรงพระกรุณา ที่มีต่อผู้เขียนนะในตัวบางในถ้าเราดูในพระคัมภีร์ก็จะเป็นผู้เขียนก็คือดาวิด นะแน่นอนที่สุดสิ่งที่เป็น เอ่อ ดาวิดได้เผชิญนะท่ามกลางปัญหาท่ามกลางวิกฤตท่ามกลาง อันตรายต่างๆที่ดาวิดเผชิญตลอดชีวิตของท่านเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ดาวิดทูลขอก็คือทูลขอที่จะพระเจ้าทูลขอพระเจ้าที่จะให้ความเมตตา ทูลขอพระเจ้าที่จะให้ความ ปราณีนะกรุณาต่อดาวิดเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่ดาวิดเผชิญเนี่ยมันเป็นเรื่องของชีวิตนะเป็นเรื่องของความเป็นความตาย นะเพราะฉะนั้น ดาวิดก็ทูลขอกับพระเจ้าแต่สิ่งที่เราจะดูร่วมกันในในวันนี้ก็คือในข้อที่ แปด เป็นต้นไปนะข้อที่แปดข้อที่สิบ มีสองประเด็นนะมีสองประเด็นที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงนะประเด็นแรกก็คือในข้อที่แปดบอกว่าไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ นะไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์นะ ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์เราลองจินตนาการหรือลองคิดดูว่า มีพระองค์ไหน ที่ เป็นเหมือนพระเจ้าของเรา นะพระเจ้าของเราเป็นยังไงครับ เราสัมผัสกับพระเจ้าได้ใช่ไหมเราถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มองหรือว่าเห็นด้วยตาของเราแต่ว่าเราสามารถสัมผัสถึง ความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรา เราสัมผัสผ่านอะไรครับผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างโอเคอันนี้อันนี้พื้นฐาน สัมผัสถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรา ใช่ไหมสัมผัสถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเรานั่นคือนั่นคือเอ่อความที่ไม่มีใครเหมือนหรือไม่มีพระองค์ใดที่จะเหมือนกับพระเจ้าของเรา นะนั่นคือนั่นคือประเด็นหนึ่งนะเราเราสามารถสัมผัสได้นะเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าเราเห็นถึงความรักของพระเจ้าเราเห็นถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ที่เราไม่สามารถหา จากพระอื่น หรือพระใดๆได้เลย นะถ้าใครที่ ไม่ได้โตมาจากครอบครัวคริสเตียน จะชัดเจนในเรื่องนี้นะจะชัดเจนในเรื่องนี้ในความเชื่อเดิมๆที่เคยเชื่อ ผมก็เชื่อว่า ไม่มีพระใดที่จะ เหมือนกับพระเจ้าที่เรานับถือทุกวันนี้ นะเพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นแรกที่ที่พระคัมภีร์พูดถึงไม่มีพระอื่นใดที่จะเหมือนกับพระเจ้า ประเด็นที่สองในข้อที่สิบนะพระองค์พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ นะและทรงกระทำการอัศจรรย์ นะ พระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้า นะนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นประการที่สองนั่นคือพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ไม่มีกิจการใดที่ ไม่มีกิจการใดเหมือนพระราชกิจของพระองค์เหมือนสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ นะครับ โอเคในประการแรกก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับเรา ประการที่สองความยิ่งใหญ่ของพระองค์สำแดงออกได้เลยครับ การทรงสร้างใช่ไหมการทรงสร้างที่ที่พระองค์ทรงสร้างโลกใบนี้ ธรรมชาติ เราเห็นถึง ความ มหัศจรรย์น่าอัศจรรย์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะไม่ว่าจะเป็นพืชจะเป็นสัตว์ หรือสิ่งต่างๆที่เราสามารถสัมผัสได้เนี่ยมันเป็นความอัศจรรย์นะโดยเฉพาะชีวิตของเรานะชีวิตของเราถ้าใครมีโอกาสเรียนเรื่องอวัยวะในร่างกายเนี่ย เราจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ นะความมหัศจรรย์เอาง่ายๆครับเราที่เกิดจากจากท้องแม่เนี่ย มันมหัศจรรย์นะมันอัศจรรย์นะจากเซลล์นิดเดียวเอง นะจาก น้ำเล็กๆนิดเดียวแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาพัฒนาสามารถที่จะเติบโตเป็นเด็กแล้วก็เป็นตัวเราได้ขึ้นมาได้นั่นคือความมหัศจรรย์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่มีพระเจ้าองค์ใดเหมือนและพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็ไม่มีพระใดที่จะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันตลอดว่าถ้าสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นไม่ได้ส่งผลอะไรในชีวิตของเรา นะความเป็นของพระองค์พระองค์จะยิ่งใหญ่พระองค์จะอัศจรรย์พระองค์จะมากมายเพียงไรก็ตาม ก็ไม่มีประโยชน์ถ้า สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นนั้นไม่ได้ส่งผลในชีวิตของเรา แต่เราขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเนี่ยมันส่งผลถึงชีวิตเราส่งผลถึงการดำเนินชีวิตของเราส่งผลถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้เรา นะเพราะฉะนั้นให้เราโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราด้วย นะขอพระเจ้าอวยพรครับ